คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่นะคะ วันนี้ชวนทุกคนเปิดหน้าเปิดตากันหน่อยนะคะ <laughs> อ่ะ ชวนทุกคนมาดูกันใน topic ว่าเนื้อไก่อยู่ในตู้และเนื้อคู่อยู่ที่ไหนนะสำหรับคนโสดนะ ที่กำลังตามหาว่าเนื้อคู่ฉันอยู่ที่ไหนนะมาหรือยังจะต้องไปเจอที่ไหนนะคะ วันนี้มีคำตอบผ่าน pick a card กันนะอ่ะเดี๋ยวแม่หมอมี choice ให้เลือกละกันเป็นสี่ choice นะคะ choice ที่หนึ่งนะอ่ะว่านพญาไก่แดงนะสองนะ ว่านมหาเสน่ห์นะคะสามสามเป็นอะไรดีสามเป็นนี่ละกัน หินนะนะคาถาเซเลไนท์นะคะแล้วก็สี่สี่สี่เป็นลิปสติกละกันนะคะลิปสติกแม่หมอเองอะหนึ่งสองสามและสี่หลับตาตั้งจิตเป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐานขอให้เลือกที่ตรงกับคุณมากที่สุดนะคะ ค่อยๆลืมตาแล้วก็เลือกสิ่งที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดบางคนอาจจะมากกว่าหนึ่งบางคนสับสนให้ฟังคำทำนายมากกว่าหนึ่งได้เลยนะ เพราะว่าถ้าสับสนแสดงว่ามันมีความเหลื่อมๆกันอยู่นะคะ เพราะเป็นแบบ general reading เป็นการอ่านแบบทั่วไปมันไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างมีความเหลื่อมๆกันบ้างก็ฟังคำทำนายมากกว่าหนึ่งใบได้เลยนะคะ ใครยังเลือกไม่ได้กด pause ค่ะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้ว เดี๋ยวมาฟังคำทำนายกันเลยนะ เริ่มต้นจากชาวพญาไก่แดงก่อนเลยนะอ่ะชาวพญาไก่แดงนะ มาดูกันว่าเนื้อคู่ของคุณอยู่ที่ไหนนะ จะได้เจอกันอย่างไรอะไรอย่างไรเนาะอืม Six of Wands นะคะ ต้องบอกก่อนนะว่าคนที่เลือกกองนี้นะ คนที่เลือกกองแรกนี้เนี่ยนะคะ เนื้อคู่ของคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาจะมีความตั้งใจจริงนะ แล้วก็เป็นคนที่จิตใจที่มีความจิตมีจิตใจที่เข้มแข็งแข็งแกร่งนะ แล้วก็เป็นที่รักของใครหลายๆคนด้วยนะ ต้องบอกว่าอย่างนี้ มีคนคอยสนับสนุนส่งเสริมผลักดันนะ คือมีเขาเรียกว่ามีกัลยาณมิตรอยู่รายล้อมค่อนข้างมากทีเดียวนะ และเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจ คุณอาจจะเจอเขาใน ในจังหวะที่คุณได้ เอ่อ อาจจะเป็นที่ทำงานหรือว่าที่เรียนนะ เออ เป็นไปได้ เป็นไปได้ทีเดียวว่าคุณอาจจะได้เจอเขานะ แล้วก็จะได้เจอเขาในมุมที่เขาเป็นคนไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งต่างๆนะ หรือบางครั้งบางทีอาจจะเป็นการบังเอิญเจอกันก็เป็นไปได้นะคะ อืม The High Priestess นะคะ อืม เป็นไปได้เลยว่าคุณอาจจะได้เจอจากการที่ ที่ ที่ทำงานหรือว่าที่เรียนหรือว่าที่ที่ ที่ที่คุณไม่ไม่ไม่คาดฝันเนาะ แล้วคุณไปบังเอิญเห็นความตั้งอกตั้งใจของเขานี่แหละนะ คนเป็นคนคนนี้นะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆทีเดียวนะ เสน่ห์จากความตั้งอกตั้งใจจริงของเขานี่แหละนะ เออ เป็นเขาเรียกว่า ดูลึกลับน่าค้นหา แต่ก็ดูแบบดูมีอะไรนะ เออ ดูไม่เปิดเผยทั้งหมดนะ เขาดูมี มีอะไรที่น่าค้นหา น่า น่า น่าทำความรู้จัก น่าค้นหา เออ แล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะ คือเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆทีเดียวคนคนนี้นะคะ อืม สำหรับคุณคุณจะรู้สึกเลยว่า คุณอยากจะรู้จักเขาเพิ่มเติม คุณอยากจะรู้จังว่าเขาเป็นคนยังไงนะ เออ เพราะว่าเขาจะดูแบบจริงจังมุ่งมั่นตั้งใจ มีคนรักเขาเยอะๆ คุณก็เลยอยากจะรู้จักเขานะคะ อืม อ่า The Hierophant นะ เนี่ยแหละ เห็นไหม เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆทีเดียว แล้วเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจนะ ชอบช่วยเหลือนะ ชอบช่วยเหลือผู้คน มีเมตตานะ เป็นคนมีเมตตาด้วยนะคะ มีเมตตาต่อผู้คนนะ มีความเป็น ผู้ใหญ่นะ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความ มีวุฒิภาวะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจเนี่ยแหละ อืม คนคนนี้นะ คุณจะได้เจอจากการที่คุณอาจจะทำงาน เรียน หรือว่า เจอโดยบังเอิญ อันนี้เป็นไปได้เหมือนกัน เจอโดยบังเอิญ แต่ว่าโดยบังเอิญเนี่ยต้องบอกเลยนะ โดยบังเอิญมันอาจจะเป็นการที่คุณได้เห็นความสามารถอะไรบางอย่างของเขาด้วยนะ อืม คือคุณอาจจะเห็นเขามาระยะหนึ่งแล้วอะ บังเอิญคือหมายถึงว่าบังเอิญเห็น แต่ว่าเห็นเขามาในระยะหนึ่งแล้ว และเห็นความสามารถ เห็นศักยภาพ เห็นความมุ่งมั่นตั้งใจ เห็นไลฟ์สไตล์ของเขาแล้วรู้สึกว่าอยากค้นหาอยากทำความรู้จักเขานั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ คนที่เลือกว่านมหาเสน่ห์นะ คนที่เลือกว่านมหาเสน่ห์อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าเนื้อคู่ของคุณ เป็นใครอยู่ที่ไหนอย่างไรนะ อืม เอ่อ Eight of Pentacles นะคะ เนื้อคู่ของคุณต้องบอกเลยคนคนนี้เป็นคนที่มี เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจนะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรทำจริงนะ เป็นคนที่ขยันทำมาหากิน เป็นคนขยันมากๆ ขยันทำมาหากิน แล้วก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีด้วย เป็นคนมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองในที่นี้คือเชื่อมั่นแบบ เชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะเออไม่ใช่แบบ ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางไม่ใช่นะอันนี้เชื่อมั่นในตัวเองในในมุมมองที่ดีเป็นคนมองโลกในแง่ดีเป็นคนทัศนคติดีนะคะเออเป็นคนที่มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวด้วยต้องบอกว่าอย่างนี้นะเป็นคนที่มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจเป็น comfort zone เป็น safe zone ของใครหลายๆคนนะคะคุณอาจจะเจอเขาเนี่ยจากการไปเที่ยวพักผ่อนนะอืม คุณอาจจะเจอเขาจากการเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนหรืออาจจะไปทำงานก็เป็นไปได้นะคะอืมเออเป็นไปได้เลยว่าคุณอาจจะเจอเขาจากการไปเที่ยวพักผ่อนหรือทำงานหรืออาจจะเป็นการแบบจัดงานที่บริษัทแล้วไปเจอกันก็เป็นไปได้และเห็นความตั้งอกตั้งใจความขยันของเขาความมุ่งมั่นของเขาความ อืมความตั้งใจจริงของเขาแล้วเขามักจะมีผู้คนรายล้อมนะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะเออมีคนรักคนชื่นคนชอบคนชมเขาค่อนข้างมากทีเดียวนะคะอืมด้วยความที่เขาเป็นคนที่จิตใจดีอย่างที่บอกไปเนาะจิตใจดีนะคะอืม Three of Wands นะคะจะบอกว่า เนี่ยมีโอกาสเหลือเกินว่าจะเจอเขาจากการที่ไปเที่ยวพักผ่อนหรือว่า หรือว่าอยู่ที่ทำงานไป ไปแบบเขาเรียกว่าอะไรสัมมนาเหรอสัมมนาอบรมอะไรต่างๆเนี่ยเป็นไปได้เลยนะไปเจอกันนอกสถานที่อ่ะนะคะแล้วก็ไปเห็นความตั้งอกตั้งใจความมุ่งมั่นของเขานะคะเออหรือเป็นไปได้ว่าอาจจะเจอกันจากการที่ที่บ้านแนะนำให้รู้จักอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะหรือต้องบอกว่า อาจจะเจอกันจากการที่คุณเดินทางออกไปข้างนอกอะนะคะอาจจะไปอบรมไปสัมมนาไปทำอะไรไปเที่ยวไปพักผ่อนคุณเมื่อคุณเดินทางออกไปข้างนอกไปทำอะไรก็แล้วแต่คุณมีโอกาสจะเจอคนนี้นะเออเพราะฉะนั้นเอาตัวเองออกไปข้างนอกเยอะๆนะก็จะมีโอกาสได้เจอคนคนนี้นะอ่ะต่อมาค่ะคนที่เลือกกองที่สามนะ คาทาเซเรไนนะอ่ะมาดูกันว่าเนื้อคู่ของคุณอยู่ที่ไหนนะเนื้อไก่อยู่ในตู้และเนื้อคู่อยู่ที่ไหนกันเอ่ยนะคนที่เลือกกองนี้ ว้าว The Magician ต้องบอกเลยคนคนนี้มีเสน่ห์มากๆและเป็นคนที่มีความสามารถสูงมีศักยภาพสูงนะมีความสามารถรอบด้านเป็นคนที่เก่ง เก่งเลยต้องบอกว่าเก่งมากๆคนไหนเก่งคุณลองเล็งไว้เลยอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณนะเขาเป็นคนเก่งมีความสามารถรอบด้านมีคนรอบรู้เป็นคนที่ศักยภาพสูงทำอะไรได้หลายๆอย่างนะทำอะไรที่แบบทำอะไรได้เยอะพูดง่ายๆนะคะเออจะเจอกันที่ไหนอย่างไรล่ะต้องบอกว่า ดูจากพลังงานนะอาจจะเจอกันในที่ที่ไม่คาดฝันหรือเป็นไปได้ว่า เขาอาจจะเป็นคนที่โดดเด่นมากๆนะแล้วคุณก็ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเขาอ่ะ จะเป็นเนื้อคู่ของคุณนะเขาคุณอาจจะรู้สึกชื่นชอบเขานะเออชื่นชอบเขานะชื่นชอบแบบมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าชื่นชอบเขาแต่คุณก็ไม่คิดไม่ฝันว่าเขาจะเป็นเนื้อคู่คุณหรือว่าเป็นคู่ของคุณหรือเป็นมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะแต่ปรากฏว่า เขาอาจจะชอบคุณขึ้นมานะ ชอบคุณขึ้นมาเช่นเดียวกัน แต่เขาไม่แสดงออกแล้วมันทำให้เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากๆนะ เออ เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ดังนิยาย ดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม นิทานพันดาวก็มาจ้ะ นะคะ และ สุดท้าย Five of Cups นะ ต้องบอกเลย เออ จริงๆ คนนี้นะ บางครั้งบางทีคุณไม่ไม่ทันรู้ตัวเลยด้วยซ้ำอะ บางครั้งบางทีคุณไม่ไม่คิดว่าตัวเอง มันเป็นเรื่องไม่คาดฝันมากเลยสำหรับคู่ของคุณ คนที่เลือกกองที่สามนะ เป็นคนที่คุณไม่คาดฝันเลย ไม่คาดฝันเลยว่า เฮ้ย เขาจะชอบเราด้วยเหรอ เขาจะเป็นคู่ของเราเหรอเนี่ย นะคะ เพราะว่าคุณ คุณคิดว่าเขาไม่น่าจะแบบมาสนใจคนอย่างคุณ คือคุณบางครั้งบางทีคุณประเมินค่าของคุณด้อยเกินไป ทั้งๆที่จริงๆแล้วคุณแบบมีดีนะจ๊ะ ฮัลโหล คุณมีดี คุณมีดีในตัวเอง คุณมีค่าในตัวเองมากๆ แล้วคุณเป็นคนมีเสน่ห์มากๆเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วไม่แปลกเลย ถ้าเขาจะชอบคุณ ขอให้คุณมั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองนะ คุณมีคุณค่า มีคุณงามความดี มีความมีเสน่ห์ในแบบของคุณ และแน่นอนว่าคุณควรค่าที่จะได้รับสิ่งดีๆ ควรค่าที่จะได้รับความรักดีๆ เช่นเดียวกันนะคะ อ่า ต่อมาค่ะ สุดท้ายแล้ว คนที่เลือกลิปสติกนี้นะ อ่า มาดูกันว่าเนื้อคู่ของคุณอยู่ที่ไหนนะ เนื้อคู่ของคุณคือใครอยู่ที่ไหนนะ เป็นลักษณะอย่างไร อ่ะ มาดูกันเลย ว้าว Ace of Pentacles ต้องบอกเลยนะ คนที่เลือกกองนี้นะ เนื้อคู่ของคุณนะ จะมีความ เป็นคนที่มีพลังงานบวก เป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีนะคะ เป็นคนที่มีแรงดึงดูด จากผู้คนหลายๆคน ผู้คนหลายๆคนจะชื่นชอบคนคนนี้มากๆ เพราะว่าเป็นคนที่ดูมีพลังงานดีๆนะ มีพลังงานดีๆ มีแรงดึงดูด ทำให้ผู้คนชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบ มากๆ และอาจจะเป็นคนใหม่ๆ ใครใหม่ๆ ที่คุณเพิ่งรู้จักก็เป็นไปได้นะ เออ อาจจะเป็นคนใหม่ๆ ใครใหม่ๆ ที่คุณเพิ่งรู้จักก็เป็นไปได้ และทำให้เกิด แรงดึงดูดขึ้นมานะ อืม Queen of Wands นะคะ ต้องบอกเลยมีโอกาสที่จะเจอจากการที่คุณ เรียกว่า เป็นคนใหม่ๆ ใครใหม่ๆ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานใหม่นะ หรือเพื่อนร่วมห้องใหม่ หรือว่าเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตคุณน่ะ และเขาค่อนข้างที่จะมีความ มีความน่าสนใจ มีความมีเสน่ห์ เป็นคนเก่ง มีความสามารถ เป็นคนที่มีเสน่ห์เย้ายวนใจนะ เออ แล้วมันจะทำให้คุณเซอร์ไพรส์มากๆเลยว่า รู้สึกอยู่ๆก็รู้สึกมีแรงดึงดูดกับคนคนนี้ เป็นคนใหม่ๆ ใครใหม่ๆนะคะ เออ Ace of Swords อืม เป็นคนที่มีความกล้าหาญนะ เป็นคนที่มีความกล้าหาญ เป็นคนที่ มีพลังงานดีๆอ่ะนะ มีพลังงานดีๆ เป็นคนมี มีพลังงาน มีไฟนะ ในการทำสิ่งต่างๆ แล้วคุณจะรู้สึกเลยว่า คนนี้มีแรงดึงดูดมากๆเป็นคนที่ดูมีพลังมากๆเป็นคนที่ดู มี inner มีพลังงานบางอย่างที่ดีมากๆแล้วคุณจะเจอเขาจากการที่ เป็นคนใหม่ๆอย่างที่บอกไปเป็นคนใหม่ๆเป็นใครใหม่ๆที่คุณจะได้เจอนะอาจจะเจอจากที่ทำงานหรือว่าเจอจาก ที่ที่ใดที่ ที่ทำให้คุณรู้สึกถึงแรงดึงดูด อาจจะเจอเป็นเพื่อนอย่างที่บอกไปเนาะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานใหม่เป็นเพื่อนร่วมห้องใหม่เป็นคนใหม่ๆที่เดินเข้ามาในชีวิตคุณนะคะและทำให้คุณรู้สึกดึงดูดนะกับกับ กับ character ของเขากับ ความรู้สึกนะเจอคนนี้แล้วคุณจะได้รับแรงดึงดูดอะไรบางอย่างรู้สึกโชคดีรู้สึกมีความสุข รู้สึกมีพลังงานดีๆเวลาที่อยู่ใกล้เขานะคะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะคะหวังว่าจะสร้างพลังกำลังใจดีๆเป็นแนวทางเป็น guideline ในการใช้ชีวิตให้กับคุณได้ไม่มากก็น้อยนะคะเนื้อคู่อยู่ ตรงไหนวันนี้ก็ดูมี guideline มีแนวทางแล้วนะหวังว่าทุกคนจะได้เจอเนื้อคู่เจอคนที่ สร้างมวลพลังงานความรักดีๆให้กับคุณได้ในเร็ววันนี้นะคะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยนะคะขอบคุณทุกท่านมากๆจริงๆที่ติดตามแม่หมอในทุกๆช่องทางเลยนะไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel แห่งนี้ Facebook Fanpage นะคะ ไอ จี Twitter TikTok นะ ไลน์ Official นะคะขอบคุณมากๆเลยในทุกๆช่องทางเลยใครสนใจอยากจะดูส่วนตัวเนาะก็ทักมาได้ที่เพจก็ได้นะ ไลน์ Official ก็ได้นะ ไลน์ส่วนตัวก็ได้ทักได้ในทุกๆช่องทางเลยนะคะทักมาได้ทุกๆทุกๆช่องทางแม่หมอเช็คทุกช่องทางอยู่แล้วนะเดี๋ยวมีทีมงานเช็คทุกช่องทางให้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดสนใจเพราะฉะนั้นแล้ว <laughs> ขอกิ่ง เพราะฉะนั้นแล้วนะถ้าสนใจอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมาได้เลยนะอันนี้เป็นอ่านแบบ general reading อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกตินะใคร อย่างที่บอกไปนะถ้าเหลื่อมๆกันยังไงก็ฟังคำทำนายมากกว่าหนึ่งหนึ่งกองได้เลยเพื่อความแม่นยำนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็มีความสุขนะคะแล้วก็มีความสุขกับความรักได้เจอรักที่ดีเจอรักแท้เจอเนื้อคู่ที่เป็นคู่ที่ดีของคุณเป็นคู่ที่ ส่งเสริมพลังงานดีๆส่งเสริมกันไปในทิศทางที่ดีให้กับชีวิตของคุณนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย